กิจกรรมใหม่มาแล้วชุดแรๆทั้งนั้นเลย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับวันนี้ Free Fire มีอัปเดตกิจกรรมใหม่แน่นอนนะครับแต่มันจะเข้าเล่นไม่ได้นะครับแต่พี่บอมขอรีวิวก่อนละกันนะครับบอกเลยว่ามันสุดๆนะครับแต่มันเข้าได้ดูได้เนาะว่ามันเป็นกิจกรรมอะไรก็คือสุสานซ่อนทรัพย์นะฮะขุดหลุมหลอนๆรับไอเทม คลั่งนะฮะก็วันที่2ถึงวันที่8นะครับก็เวลากิจกรรมประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับก็โอ้นานนะเสียงพี่บอมเปลี่ยนขออภัยด้วยนะฮะพอดีหวัดเป็นหวัดนิดหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะมาเดี๋ยวบอมกดเข้าไปให้ไปดูนะครับก็ ยังไม่ถึงเวลากิจกรรมก็น่าจะประมาณเที่ยงๆนะครับแต่พี่บอม ตื่นขึ้นมามันเห็นก่อนนะครับก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะครับก็เลยเข้ามาดูนะมันเข้าได้นะครับก็คือรางวัล สุสานจักรพรรดิเนี่ยมันจะมีอยู่2 4 6 8 8 รางวัลด้วยกันนะครับชุดแรๆทั้งนั้นเลยนะฮะเราก็สุ่มไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนเคยเล่นจำได้ไหมที่เป็นกิจกรรมสุ่มอ่ะเหมือนกันนะครับก็สุ่มนิ่มๆสุ่มชุดแรงๆ60แล้วก็ค้นหาไอเทมใหม่อะไรเงี้ยครับก็ไปเรื่อยๆเนาะก็ที่พี่บอมสะดุดตาก็คือเป็นท่าใหม่นะครับ ท่าของตัวละครใหม่อ่ะนะครับก็สวยมากนะท่าเนี้ยอยากได้มากเลยนะครับแล้วก็นี่ รางวัลสุสานข้างนะฮะสุสานคลักดิเอ้ยคลักเหรอโอ้โหตามนี้เลยนะฮะก็ให้ทุกคนเห็นกันเลยนะครับก็รางวัลตามนี้ครับ รางวัลสุสานขุนนางนะฮะ ต้องหาอีกแล้วนะครับ ต้องเก็บเพชรไว้จัดอีกแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมอื่นนะฮะอย่างเช่นกิจกรรมโค้ดเดี๋ยวพี่บอมเอามาแจกให้ แล้วก็นี่ที่พี่บอมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ก็กิจกรรมมีเยอะนะ นี่